สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มาพบกันกับช่องสาวงามลงทงคนเก่าคนเดิมอีกแล้วนะคะ เมื่อนี้สิพามาดำหน้าพี่น้องเอ้ยสำหน้าสำหน้าสำหน้าดำหน้าแล้วแหละแล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อให้สุดท้ายแล้วนี่ให้สุดท้ายอีหลีโอ้ยฮ้อนแดดแบบบ่ได้ใส่หมวกใส่หมวกบ่ได้หายใจบ่ออก <laughs> นะคะพี่น้องเมื่อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการดำหน้าของเฮานะคะว่าเป็นจังได ขี้กระเดียนก็หลายๆพี่น้องขี้กระเดียนบ่จะขี้กระเดียนบ่จะแมงกีซ้อนแมงกีซ้อนแบบบ่มีปีกข่อยฮ้อนมากข่อยหิวมากข่อยสิจับกินอันดิบอยู่พี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง สำหน้าม้วนม้วนเอาหอดหลานหน่อยมานะมื้อนี้เล่นขี้ตมให้ก็คุ้ยเกียกตมพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนนี้เลยล่ะ นั่งเขาน้ำพี่น้องฮ้อนคัก
เห็นบ่
ฮ้อนคักฮ้อนแน่นั่งเขาน้ำแล้วเด้อ
เห็นบ่ เห็นบ่
สิพาไป
เห็นบ่
ลงให้หน้าดำหน้านะคะ
บ่เออเออ
มาดำหน้าซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ยั่วว่าสันนี่ มาเด้อแพ้กูไปแล้วเด้อ
เออ
ให้หน้าดำเครื่องนึงเครื่องนึงมันเป็นเข่านะคะมองนึงเครื่องนึงมันเข่ามันบ่เกิดนะก็เลยได้ดำเอา ขี้กระเดียนกับแบบหลายแมงกีซ่อนกับแบบหลาย <laughs> ไอ้ก็สิงโต แต่อยากหัวเนาะ
ยังเสียนหนึ่งให้พ่อได้มัด
อิหยังก็
ยังเสียนหนึ่ง
<laughs> เอาก็สิหนีล่ะ แพ้ มึงก็สิหนีล่ะ
เนี่ย เอามาหยังคะนี่มันมีน้ำเด้อแถวนี่ เอามาอย่างเนาะ
กูเลยอยากหัว
กูมัดแม่งสิล่ะ
เฮียนละกัดหูกูได้สูแต่โดนๆบ่คันได้เศร้าอยู่
มัดบ่ได้เฮ้ยอีหลี ของกูมันหลาย ของ
เป็นจังไดคะ รู้สึกเป็นจังไดแน่คะ
อยู่หันละไปไปเล่นหมองเก้าไป
ในการดำหน้าเทื่อนี้ค่ะ
เอามามาเสือเอาหมวกบ่ใส่อยู่บ่หมวก
กูดำลายถูกแล้ว
ใส่อยู่บ่ ใส่บ่ ไปไปเล่นหมองเก้าไปเล่นหมองเก้าหมองนี้เล่นบ่ได้สิดำหน้าไป เอาใส่หมวกไปน้ำไป
อีแหลนมึงละ
ไป
แพมก็บอกลุงไปเล่นได้ดีแน่
ไป ไปไป
อย่าเหยียบเขาเด้อลูกเด้อ ไปแล้วเล็กน้อยเด็กดื้อนะคะเด็กเล่นน้ำ
ไปเอา
ไป
โอกาสอยู่ที่ลากพี่อย่าง
<laughs> แพ้สู่เขาแพ้ <laughs>
จะกองหาไปนี่เนาะ
ว้ายแพ้งู <laughs> นี่แหละพี่น้องดำหน้าหลายคนมันก็ม่วนแนวนี่ล่ะบ่ได้ตัวได้ต่อยแน่จักหน่อย
มันตัวแม่ ผลที่ไหน กูบ่ด้านหลัง
เอามันกะกูก็หนักแต่ตัว
ไป
กูตื่นแล้ว
เฮ็ดได้ดี
ดำหน้าด้วยพี่น้องหนึ่งหัน หนึ่งหันนี่เขานั่งลงแล้วนี่ตอนเขามาหอดให้หน้าแล้วนะคะต่อไปเป็นการดำนานะคะวิธีการอุ้มกา อุ้มถือวิธีบ่ถือวิธีกระซังหามันว่าแต่มันบ่หลุดมือ โอ้เพมันก็เย็นหลายๆแต่บงนี้
เอ้าหลายกูอีก บาดโทษซ้ำมันบ่หลาย กูก็ให้มึงตัวนั้น
เออกูก็ได้สันแพ้กูก็ได้สัน
กูต้องเถียงกัน
ดำหน้าเด้อพี่น้องเด้อมาดำหน้าซอยกันเด้อ ซ้ำหน้าละเด้อบันเด้อ
อุ้ยขี้เกียจนะ ว้าย แม่ดิมึงก็ยักขวดกูหลาย
อิหยังสอนกี่เหรียญมา
อย่าเป่าเด้ออย่าเป่า
เอาเริ่มแล้ว เอา เริ่มแล้วเด้นี่
เออเออมาสั่นมา มาสั่นแพ้แพ้ มาสั่นดำหน้าอุ้ยบ่งกูคือเลิก
นำมาเร็วๆ
ใช่ก็บอกลุมอุกกาบาต
ว่าเรื่องหยังบ่ดับจักเที่ย
บ่แม่นกูดำอยู่แต่ว่ามันซา
อืม
ห่าน
กูก็ฆ่ากวนมึงเนาะ
ดำนี่ดีดำนี่ดี
หยาคือหลายแท้เอาเขากูบ่ทันได้ดำเลยมันแตกบ่